ได้เงินจากครูแต่ไม่ได้แชมป์เนาะเห็นไหมเออ
ผล
เดี๋ยวครูไปดูลูกศิษย์ครู
เป็นทางการครับก็ยินดีกับ
ว่าจะไอ้ตรงเลยว่าได้เงินจากครูแต่ไม่ชนะเออ
ผู้
เออ
ชนะเลิศในรายการครับ ครับก็การแข่งขันกีฬาครับก็ส่งเสริมให้นักเรียนนั้นรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับน้ำใจนักกีฬาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในเกมจะแพ้หรือชนะ
ไหนเอ้ยไหนพี่กิ่งอมแอมมาจากไหนเมื่อกี้อะ
แต่ยังไงเราก็คือนักกีฬา
เฮ้ยเห็นพี่กิ่งพี่อมแอมไหมเมื่อกี้อะ
ฝากถึงนักกีฬาครับทุกๆโรงเรียนครับ เข้าแถวที่ด้านหน้าเลยครับมีธงโรงเรียนมีอะไรก็
เออเรียกมานี่เออดีเออ เออเรียกมานี่เออ
จัดเตรียมไว้เรียบร้อยครับ
เรียกมานี่กูถ่ายวีดีโอ เรียกมานี่
โอเคนักกีฬาเข้าแถวครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
เออ
สุดยอดครับในการชิงชนะเลิศเป็นคู่ปิดรายการที่สมศักดิ์ศรีมากเลย
อ่าเดี๋ยวกูถ่ายวีดีโอ
นะครับ
เฮ้ยมายินดีกับน้องหน่อยเออ
สุดยอดครับให้กำลังใจนักกีฬาทุกๆทีมครับ
เออ
ทั้งผู้ที่ได้เข้ารอบทั้งผู้ที่
เออ
ไม่ผ่านการ
เห็นไหมรุ่นนี้มันสวยรุ่นนี้ประสบความสำเร็จ
เข้ารอบนะครับก็
ทั้งวอลเลย์บอลทั้งฟุตบอลเห็นไหม
ขอเป็นกำลังใจครับนักกีฬาครับทุกโรงเรียนครับที่ได้รับรางวัลครับตั้งแถวที่
เออ
หลังป้ายเหมือนที่เราทำพิธีเปิด
อ่าเดี๋ยวดูรับรางวัล
นะครับเชิญครับตอนนี้ค่อยระเหยพอปณิธานรอเลยครับ
ตอนนี้โอ้ย เล่นได้ใจ ชนะแบบว่านิ่งเจ้าแชมป์มันปวดเลยปีนี้ใช่ไหม เออเออ